สบายดีสบายดีเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอ่อมขี้เหล็กใส่หนังเข้มใส่ไข่มดแดง มาแซ่บๆนำกันสีมือนางอ้น มามาบิดให้กินพี่น้องตำตำเหรอปะ อ่อมขี้เหล็กอ่อมขี้เหล็ก แซ่บๆนำกันเด้อมา
มีแต่กินกับกิน
กินตลอดประจัดตลาด โอ้เห็นขี้ดังเลย อ้าวบ่วงผลไม้อันเดียว ลมมืดมือมืดเว้น โอ้ลม
พายุเข้าบ่
เลี้ยวก็ห้อนเลี้ยวก็หนาวหนาวมาอีกแล้วบาดนี้อู้ เบื่ออากาศ อ่ะ อัดเลย
กินตัวน้อยเป็นยังไง
อัดตัวนี้ ลมผัดห่อไว้เด้อไปตุ่มมัน
เอาก็มาเอาไปเอามาแล้วก็หนึ่งรถ
เอา ไปห่มตุ่มเมียน
ไม่ยังเขาคือห้องแล้วบ่มันเลื่อนออกบ่ หึ เขาคือห้องอะนะคักแน่เลย ใครเอาออกไปใส่
แล้วมันบ่นั่น เดี๋ยวอันนี้แหละเป็นยังดอก
อันห้องอันนี้นะแผ่นดำๆนะแผ่นกะโหลนะ
มามาเด้อลูกหลานเด้อกินออมขี้เหล็กนะแม่เด้อมาเด้อ
บักมี่แน่นอนเลย
แซ่บ
นี่นี่น้อยนี่แน่นอนเลย อ่ะ เอียเอียโอ เจ้านั่งตัวนั้นซะยังบริยากแม่ นั่งผู้เดียวแบบนั้น นี่นั่งทางหลังแม่อยู่
ฉักชนะ
เบิดมือละข่อยพี่น้องเอ้ยคลิปได้คลิปนั้น อาบัดเดียวกันยังว่านั่นนะ ไม่แรงนอนเลย
แซ่บบ่บ่ละ แซ่บบ่กินไส้กรอก มาพี่น้องแซ่บแซ่บ
เป็นอะไรแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
หนังเพียง
โดนยาไปกิน เอาเล็กแซ่บ นั่นน่ะก็เห็นเจ้าออมแผ่นนั่นไข่มดแดงหลายๆป้าขักเลยว่ะอยากเลยว่ะ ก็เบิ่งในคลิป
อยากบอก
ฉันซื้อมาออมมันพอได้โพด
คือพอกินผักแซ่บเนาะ หนังกันหยาบไป
นั่งค่ะ มันตัวอ่อนมันตัวหยาบ
อ่ะ เมียวเมียว
กินไม่หลายเขาก็เว้นไม่ต้องให้กินนมดอก กินเขา ไงล่ะ ป้อนเขากินเขาหลาย ต้องกินนมนะลูกเด้อเป็นบ่าวเด้อ มันมีใบผักเทียม ใส่ใบผักเทียมแซ่บ
สุมาแง้วมางาวนะแล้วก็ไหลหูนี่ ต้มให้คู่มืออยู่เขากัน
ตักให้เต็มถ้วยก็มันกินหมด อย่าเกลือหลายเกลือคำหนึ่งใช้ได้เขา
เบ้อ มันเที่ยวเกินจุดมือ
บูดถิ่มซื่อๆ
ทั้งหมาทั้งแมวทั้งไก่
อยู่เฮือนน่ะคันบูดแล้วบ่กินอยู่ได้ ต้มใหม่เนาะ เกลือเถือกก้าวันอิ่มแล้วพอ เกลือหลาย ไปกินข้าวร้ายก็มาเฮือนลูกวิกคือโต น้อยหนึ่ง เกลือมันน่ะ ท้องมาลูก ทำนี่อิ่มเลยเนี่ยท้องโต มัดมือละ เริ่มกินปลาก่อนทีแรกนะนั่งแต่เขา บาดจะมัดปลาแล้วก็มาแรงมากินเขาไป
มันกินหนังก็ได้นะ หยำเนี่ย หนังเค็ม
จีเพิ่นอ่อนคักเท่าได้กินนะนัวคักเท่าได้ พอจีนะพอจะเคยเห็นว่ามันแซ่บจีแล้วมันแซ่บนางนี่นะ ถึงโต๊ะอ่อนโต๊ะบ่อ่อน
ออกมาได้แม่แม่กินข้าวฮะ
ก็คือไม่อยู่เฮือนนะ มันเคยขืนมันตำ มันไม่สม สีนางเค็มกินจ้ะแซ่บ
เจ้าหากินแต่แนวแสลงเนาะแม่เนาะแนวแสลงกระเพาะลำไส้เนาะ เจ้าคิดแต่ละอย่างนะ
เฮ้ยโดนๆกินเถอะเนาะ อยากมันไม่สิกินข้าวมกเข้าใจดอกกินเพราะยาอยาก มันจะคุยสิคุยใส่เอ็นว่าตำน้ำไม่สมจ้ะ กินยอมๆ
จักห้องสุด บ่ได้กินเลยตอนห้องสุด
มันจะบ่มักเนาะ ค่อยมัก
มันหนัง นี่แหละบอกให้ไปใส่น้อยเดียวเลย คนหาข่อยกิน
ตอนนั่งว่ายังมือนะ ตอนนั่งว่า
มันหยาบเลย
ตอนนั่งเลย ตัวมันหยาบ
หายได้
บ่ได้แส่ถ่วมน้ำมันบ่ คันแส่มันคืนนี่มันสิอ่อนนะ
ใกล้ถ่วมอยู่นะ
ถ้าน้ำบ่ท่วมนะครับบ่อ่อนนะ
ใกล้ถ่วม
เดี๋ยวกินนั่น โอ้ยนางงัวเผาอ่อน
แล้วคือบ่มาอากินบอกเมฆบอก อยากให้ไล่ป้อนนะคะนะ เมฆเอ้ยมากินข้าวแม่
ลองไรมันดอกมันยาม มากินป้อนนั้น เดี๋ยวนี้บ่นอนเว้นเลยเนาะ
นอนเว้นเลย
เปลี่ยนไปเลย มานอนเว้นเลยค่ะคำนอนแบบเดียวแบบมาหน้าเลย มาหน้ากับนอนเว้น
เอาไงเลยเด้
มันใหญ่ละคำนอนแบบเดียว
3 ปีอะ 3 ปีตายอะปี 4 ปีอะ
อยากกินต้มน่องงัวเลย
โอ้กินหยุกงามงามเดี๋ยวก็จมนั่นจมนี่นะ มันอยากนั่นอยากอันนี้นะเจ้า
มันกินจะเกลืออยากน่อง
เมื่อคืนนี่ผ่านไปตำจะมาจม
น่องงัว
ผ่านไปตำมาสมเห็นงัวอย่างบ้าไปกินน่องงัว
สามคนท้องเลย คืออยากนั่นคืออยากนี่ นี่คนท้องแล้วคืออยากนั่นอยากนี่ ถ้าไม่ได้กินนะกะเครียด
คนท้องบางคนก็บ่กินหนัง
เจ้าข่อยท้องที่แรกจะกินมะข้อต้นมะข้อสูงสูง ป่าขายทหาร เดี๋ยวพอเจ้าขึ้น
เราขึ้นได้บ่ละเตี้ยนะ
โอ้ยข่อยก็ขึ้นบ่ได้แล้วเฮ้ยเราอ่ะคนสูงแท้ ข่อยก็ขึ้นกกไม้ เจ้าก็เอาไม้ข่อยสิยื่นไม้ให้เจ้าเจ้าขึ้นไปซ้ำหนึ่งนะไม้แม่นเอาได้จะสองหมากก็เอาดอกไป พอข่อยได้กินนี่ไปไป ก็บ่อยากได้หลายดอกข่อยได้กินแกะกินสองหมากว่ะ แล้วก็ ปีนขึ้นมันไม่งามันเด้อขึ้นยืนในบางหัน เขาก็ยื่นไม้ให้แล้ว แล้วก็แม่นได้มาหาหน่อย พอแล้วลงมาก็บ่ ลำเกลือกินคำนั้นแหละ ยำกินเปลือกมันเลย ในมันก็อื่นเลย ความอยาก ถือผ้าลูกแรกพี่น้องเอื้อยทะเบิ้นถือผ้าเอื้อยทะเบิ้น แม่ม่านเนี่ยก็อยากยังก็อยากก็ไม่ได้อยากแล้วเครียด มาถือผ้าเถาหำเนี่ยคิดบ่พี่น้อง ถือผ้าเถาหำเนี่ยเดือนคล้องเลยนะ อยากกินแมว เข้าไปในบ้านแมวตัวบ้านใหญ่สำคัญนี่แหละน้ำกลนยามหนาวแล้วนุ่งเสื้อใหญ่เนาะเสื้อกันหนาวเนี่ยเข้าไปในบ้าน แมวเพลน้ำก้น มัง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 เกิดนะแมว มันก็ยางมาหาแมวน่ะ เขาก็อุ้มเอา คึกอยาก อุ้มแล้วเขาก็เสื่องเลยผ่าเสือใหญ่เลยแหละ มึงเด้อความขี้บาปแม่มอนเด้อบอกสู่ฟังซื้อผ้าต่อหำ เอามาแล้วก็เฮ้ยขายข่อยแหน่ ข่อยอยากกินอบแมวว่ะ ว้ายยายายาแล้วว่ะอย่าไปเฮ็ดได้ถือผ้ากาท้องแล้วว่ะ แมวสิย่างท้องเจ้าแล้วว่ะ บ่นะข่อยอยากเฮ็ดให้ข่อยเนี่ยนะบ่ได้ๆข่อยก็บ่เฮ็ดจะมาบอกข่อยแล้วว่ะ ป้าเท่าใดๆก็บ่เฮ็ดบาด ใส่กับสอบพุยบีบคอแมวนะ บีบจนตายพี่น้องเอ้ย ถือผ้าเถาหำเนี่ยใจโหดโหด บีบจนตายตายแล้วก็มาต้มน้ำร้อนลวกคั่วขาวจั๊วะเลย แมวนั่นนะ มาอบเต็มหม้อหนึ่ง อบแมวนะ หัวมันก็ตัดเอาไปผังตีนหัวเอาไปผังขุดคุ้มผังเอาแต่โตเอาแต่มันอะไร อบจนเปื่อยใส่เครื่องครกหอมหุยหุย กินตอนเดียวน้อยๆหนึ่งกินนะกินตอนเดียว ทำนั่นหนึ่งได้กินนะกินตอนเดียว แล้วก็บอกทหารในค่ายชูไปเอาเด้อวะอบแมวเต็มหม้อหนึ่งเดี๋ยวเอามากินโดดวะ พวกทหารในค่ายยกแล้วเข้าไปในค่ายกินหมด ไปมอนเอากินซ้ำนี่ละซ้ำตอนสปูมือในตอนเดียวน่ะ แรงมาเจ็บท้องได้ลูกบาดนี่ กลางคืนแล้วปวดท้องได้ลูกแล้วบาดนี่ เอาซ้ำล้อมาเอา ไปเกิดห้องหมอ ห้องหมอทหารเลยเกิด ห้องหมอทหาร ไปพอมีคนเกิดแล้วห้องประสูตินะมีคนเข้าก่อนนะพอกระปวดลูกก็อยากออกอยู่บาทนี่ โอ้ยเฮ็ดได้เนาะลูกก็สิออกระบาดนี่วะ ปวดเบ่งอยู่ อดเอาอดเอาท่านก็สิออกแล้ววะ อดเอาอดเอาจะไหนเอาเจ้าเข่า พอดีทางนั้นออกแง่แง่แง่เขาก็พาเอาข่อยเข่าอยู่แล้วบาดนี้ เข่าไปแล้วก็ เบ่งออกปุ๊ดบาทเดียวจะมันง่ายค่ะ บ่เห็นมันสิย่างท้องย่างใส่ข่อยยังมาคิดในใจตัวเองนะมาคิดใส่ผัวว่าเออมันสิย่างท้องจะเด้อว่าไปกินแมวว่ะได้ง่ายง่ายแต่เจ้าหำนี่ ได้แล้วก็ตัดสิแห่ตัดจังแล้วก็ มาเฮือนหรือได้ บ่ได้นอนห้องหมออีกได้แม่หมอนเกิดลูกแต่ละคนนะเกิดห้องหมอหมดลูกหกคนเนี่ย มาแล้วก็ต้มยากานุคำกินบ่ได้นั่งตลกตะลึง
โอ้ยอิ่ม
เท่านั้นต้มน้ำร้อน อาบ
บกเลยท้อง
ตอนเมื่อไปนั่นแหละเท่านั้นแล้วก็อาบน้ำเย็น อยู่ดีมีแห้งเลยเป็นหยังแม่หมอนเกิดลูกแต่ละลูกนะสาธุเทวดาเพิ่นเบิ่งนะ กินข้าวแซ่บแซ่บ แจ่วข่าในเต็มถ้วยนี่นี่หมด
อ่ะโอเคแล้วล่ะพื้นเจ้านะ
<laughs> อ่ะโอเคโอเคบอกพื้นเนาะพี่น้อง